แน่นอกค่ะแน่นอกวันนี้นะคะ ใครคับอกคับใจแล้วก็อยากจะเป็นใบเตยแล้วก็ต้องเจอสองท่านนี้เลยละค่ะเราจะมาแต่งหน้าเรียนแบบคุณใบเตยกันนะคะ พบกับอาจารย์นัทแล้วก็คุณหญิงค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ
อ่า
แน่นจริงอะไรจริง
ใครแน่นกว่า คุณผู้ชมโปรดดูว่าใครแน่นกว่า
<laughs> อื อค่ะ
เอ่อ
ต้องถามอาจารย์นัทปกตินี่ชอบอะไรแบบแน่นๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็นิดนึง
เห็นบอกว่านี้มีเทคนิคพิเศษมาฝากคุณผู้ชมด้วย
นี่ไง
ไม่เรา
ใช่ไหม
นี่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 
ลากกระเป๋ามาเลยตั้งแต่เที่ยงนะคะ
Airbrush
มันคือให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
คุณอุ๋ยได้ใช้ไปแล้วไงเมื่อกี้ไง
ได้ลองแล้ว
ใช่นะคะ
ลองแล้ว
เป็นอุปกรณ์แบบที่ฉันไม่เคยได้ลองกับตัวเองครั้งแรกในชีวิตเลย เรียกว่าอะไรนะคะ
airbrush ค่
Airbrush
Airbrush
ะ
มันเป็นเงี้ยพ่นแบบ
ใช้แรงลม
ใช
ปก่ติในวงการแฟชั่นวงการแต่งหน้านี่
จริงๆแล้ว เขามีมานานแล้วแต่ด้วยอากาศบ้านเราเนี่ยบางทีรองพื้นที่ฝรั่งใช้อะเราใช้ไม่ได้เราก็เลยจะต้องไปหาไอ้ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
airbrush ปากกากับปั๊มลมที่มันสามารถพ่นรองพื้นของเราได้เลย
อ๋อ แค่นั้นเอง บิดนิดเดียว
ใช่บิดนิดเดียวแต่ว่าเท่ากับเราใช่
ใช่ให้มันเหมาะกัน
เหรอ
เท่ากับเราแต่งหน้าด้วยวิธีการปกติ
โอเลิศนะคะ
แต่ว่าใช้ airbrush บอกเลยว่าอย่างแรกต้องเหมือนโป๊สีก่อนโป๊สีรถ
โปรสีรถด้วยกัน
ก็คือด้วย primer
primer ตัวนี้นะคะ ยังไงก็ต้องใช้ก่อนอยู่ดี
primer ใช่ก็คือใช้มือทาไปปกติเลยค่ะเพื่อให้เหมือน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 ทำให้ให้พื้นผิวมันเรียบเสมอกันก่อน
ค่ะ พร้อมสำหรับการ
ค่ะ
ก็เรียกว่าการอุดรู
พ่นลงไป
อุดร
อ๋อ อย่างนั้นนัู่นเอง วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลย ทำไมทำไมพี่ปุ๋ยถึงเลือกแบบเป็นคุณหญิงคะวันนี้
จริงๆคือคอนเซปต์เราเนี่ยจะบอกว่า เราไม่ได้เอาคนที่มีหน้าเหมือนอยู่แล้วมาแต่ง
อ๋อ
ใครก็ได้คุณที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
อยากจะทำแบบนี้
ใครก็ได้เลย
อยากจะเป็นคนนี้
อ่า
หน้าจะไม่เหมือนทำยังไง เราจะเอาสไตล์ของเขา
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนแบบท่าทางของเขา
อืม ค่ะ เหมือน cover ไหม cover นิดๆ อะไรอย่างเงี้ย
cover cover
เพราะถ้าเอาเหมือนมาแล้วอ้าวก็เหมือนเหมือนอยู่แล้วว่า
<laughs> ซึ่ง อ๋อใช่ไหมแต่งไงก็เหมือน
ยังไงอะ แต่ไงก็เหมือนแล้วฉันเป็นคนธรรมดา
เป็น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 สไตล์เนาะเป็นสไตล์
อืม
สไตล์เราอย่างใบเตยเขามีจุดเด่นตรง
เป็นสไตล์คุณใบเตย
เออตรงไหนคะอาจารย์ขา
ไหน
จริงๆแล้วเขาเป็นคนเน้นที่ตากับขนตานะคะเนี่ยปกติ
อืม
primer เนี่ยก็ต้องคงต้องใช้นวดใช้ความร้อนเพื่อเพื่อให้มันเอ่อเข้าไปในผิวหน้าแล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ ประกอบแล้ว
อันนี้ก็ประกอบ เราวันนี้เราใบเตยเขาค่อนข้างจะดำนิดนึงเนาะเรา
วิ่งมาดู อ๋อเหรอจริงปะคะ
เขาต้องดำกว่านี้
ก็
อ๋อ
ดำกว่านี้ดำกว่าน้องเขา
เขาเข้มกว่านี้เนี่ย
วันนี้เราจะใช้เป็นเอ่อตัว เอช ดี
ค่ะ
นะคะ
เลย
เอ็นสาม
ผิวเขาสมานอาจารย์นี่แหละ
เอ็นสามแล้วเราก็
อ๋อค่ะ อ๋อเหรอ
บวกไปกับ ที เอ ของ จอย
Joy One for All
เราจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วเราสามารถ
ผสมกันได้
ผสมกันได้
อ๋อ ก็บีบใส่ในนี้เ
นี่ใส่เข้าไปในเลย
เนื้อซี
ลย
ซี กับเนื้อ เอช ดี ใกล้เคียงกันไม่เป็นไรหรอกนะคะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวถามนิดนึง
อ๋อใส่แค่นี้เอง
เดี๋ยวต่อไปจะมีสอนคอร์สแบบ airbrush ป่ะ
เออมีไหมฮะ
เอ่อตอนนี้อยู่ในช่วงการทำทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างอะค่ะว่านักเรียนต้องเรียนอะไรบ้างแต่ว่าจะเป็นเต็มหลักสูตรเป็น
ค่ะ
bridal makeup เลยเป็น bridal airbrush อย่างนี้เลยก็ลองดู
โอ้เหรอ จับตาดูให้ดี
อ่าครึ่งๆก่อนนะคะ
ค่ะ
เอาแวบแรกที่รู้สึกตอนที่โดน
ตกใจบอกอุ๊ยลมอะไรอ่ะแล้วไม่รู้สึกถึงความเป็นเหนียวเหนอะหรือมีอะไรมาแตะหน้าเลยนะคือเบามากเบา
ไม่เหนอะเลย
ใช่
มาก
เห็นไหมคะ
ชอบไหมเบามาก
เบาชอบ
เห็นอ่าดูดูด้านนี้นะ ดูด้านนี้ ดูตรงสิวเนาะ
อุ๊ยเนี่ยค่ะสิวคือ
เห็นปะเห็นปะ
หายไปเลยค่อยๆหาย
ก็คือค่อยๆปิด
แล้วมันบางเบามากเลยนะคะดูเป็นการแต่งหน้าที่แบบเหมือนกับเย็นสบายแล้วก็แบบไม่เจ็บไม่กระแทกหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้นโอ้เลิศ
อืมเห็นไหมคะมันก็จะเห็นไหมอย่างตรงเนี้ยเห็นแล้วนี้นะ
อุ๊ยเหมือนใช้โปรแกรมสามร้อยหกสิบฝัดดลเลยอ่ะ
แล้วจะบอกว่ามันจะดูไฮโซมากเมื่อเราลากกระเป๋าแล้วก็เปิด airbrush
ใช่
เป็นช่างที่แบบว่า
เป็นยกระดับนะคะยกระดับช่างแต่งหน้าขึ้นไป
อย่างนี้ราคาค่าแต่งจะแพงกว่าปกติไหม
เออแพงไหมคะ
เราก็ควรจะแพงกว่าปกตินะ เพราะเราต้องแบกน้ำหนักอีก
โอ้นี่เป็นแบบการพลิกเขาเรียกอะไรนะพลิกวงการเลยนะ
ไม่แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันพ่นด้วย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 เอ่อรองพื้นที่มีในท้องตลาดของเมืองนอกเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ
มันก็จะง่ายถามว่ามันง่ายไหมมันง่ายกว่าค่ะแต่ว่ามันดูแลดูแลระหว่างวันนะยากไป
ค่ะ อืมเพราะด้วยสภาพอากาศอย่างที่บอก
ใช
ใช่่
นี่แล้วก็พ่นแบบคือเขาเรียกต้องรู้เทคนิคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าพ่นไปเรื่อยเปื่อย
อันนี้คือเราเราสอนให้หมดไหมถ้าเกิดมีเรียนเราก็ต้องสอนเทคนิค
จริงๆจริงๆเนี่ยอ่าตอนเนี้ยเนี่ยก็ถ้าถ้าถ้าเรียนนะคะก็ควรจะแบบคิ้วตาแก้มปาก
อ๋อเหรอ
เราก็ต้องผลิตเครื่องสำอางมา support
สำหรับการใช้ airbrush เลยใช่ไหมคะ
ใช่
คือ
อ๋อคือพ่นได้ทุกแบบพ่นได้ทุกทุก
ตาก็พ่นได้
ตาก็พ่นได
ตำแหน่งเลย
แก้ม้พ่นได้
เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราใกล้ๆตาเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ลมแรงเราก็สามารถ
ค่ะ อ๋อปรับได
ปรับ้ได้
โอ้เลิศ
แต่ชอบตรงที่ว่ามันเบาแต่ปิด
ใช่เบาแต่ปิดคือเนี่ยเห็น
เราจะดูไม่ไม่ดูเป็นแบบ
เห็นชัดเลยนะคะว่าสิวแบบหายไปเลยในบัดดลน่ะ
ไม่ดูเป็นหน้ากากอะ
เออแล้วก็ไม่ไม่ไม่ดูแบบยิ่งหนายิ่งหนาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเห็นไหมสิวเสวไม่เหลือ
หายเลยจริงๆโอ้เลิศ
แล้วก็ไม่ดูหนา
มา
เนาะ
เห็นไหมใกล้ๆตาเราก็ไม่ได้ใช้ลมแรงมากนี่เราทำ
โห
shading นะคะ
อ๋อ shading เลยอันนี้ก็ต้องแม่นเรื่องตำแหน่งด้วยใช่ไหมคะโครงน้องโครงหน้าเลยเราต้องมีความรู้
ใช่ค่ะ ใช
ก็ทำได้หม่ดเลย
อย่างดี อืม
เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม
อ๋อมีจมูกขึ้นมา
นั่น
เห็นไหม
ทันใด
เห็นปะจริงๆก็ง่ายนะ
อ๋อดูง่ายดูแบบ ดูน่าสนุกอ่ะ
แต่เราอาจจะต้องต้องฝึกให้ชินนิดนึง
ใช่เดี๋ยวจะเลยออกนอกลู่นอกทาง
ให้แม่นตำแหน่งนิดนึง แต่ถ้ามีพื้นฐานมีทักษะอยู่แล้วเนาะ
มันก็เหมือนแทนแปรงเนาะ
ไม่จริงๆก็เนี่ยแบบว่าคอร์สที่ที่ที่จะเปิดเนี่ยก็คือจริงๆแล้วคนที่มีพื้นฐานของการแต่งหน้าอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
มา
ค่ะ
มาเรียน
เรียน
มาเรียนใช้เครื่องว่าอย่างนั้นเนาะให้มันเหมาะกับมือ
อันนี้ก็ตำแหน่ง shading
ตำแหน่งใช่แต่มันจะดูเครื่องไงคะพี่ปุ๋ยมันจะนวลกว่าเนาะนวลกว่าเวลาเรา
ใช่
เห็นไหมคะเนี่ย
ละเอียด
เออ
นวล
เห็นไหม
ดูสิมันแบบ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ
ค่ะบอกตรงนี้เลยพี่ปุ๋ย
โทรเข้ามาถามสอบถามรายละเอียดกัน
จริงๆจริงๆลงชื่อไว้ก่อนไม่แพงจริงๆเพราะว่า
มาลงชื่อ มาจอง
มาพร้อมเครื่อง
มาพร้อมเครื่องคุณเรียนแล้วคุณได้เครื่องด้วยนะ
อ๋อจริงป่ะ
เอาเครื่องกลับบ้านไปเลย
ได้เครื่องด้วยในราคาที่เรียนได้เครื่องได้อุปกรณ์
เลิศไม่แพงคุณผู้ชม
ไม่ต้องไปเดินซื้อแถวนู้นนี่นั่น
ไม่
โอ้ด
มีเลย
ต้องแล้วเราก็มีเอ่อบอกที่ซ่อมไว้เรียบร้อยเลยแบบว่ารับประกันหมายถึงว่ารับประกันนะคะ
ี อ๋อใช่เพราะมันต้องมีการบำรุงรักษาใช่ไหมอื
อยากจะเพิ่มเติมใดๆ เพราะว่าตอนนี้ของนี้ฉัน full function มาก
ฟูฟังก์ชันมีทุกอย่าง
full function มีถังลงถังลม
อย่างละหลายชิ้น โอ้โห
พอย้ำๆได้ไหมราคาคอร์สอยู่ในประมาณไม่เกินเท่าไหร่
ประมาณหลักไหนยังไง
ไม่เกินหลักหมื่นแหละ
หลักหมื่นไม่ไม่น่าถึงสี่
ค่ะ
สามตื่น
อ๋อ
สามนิดนิด
อ๋อก็ปกตินะโอ
สามตื่นห้า
อืม
้ เลิศนะ
แต่คุ้มนะ
คุ้มค่ะ
จะเป็นช่างที่ไฮโซที่สุดในจังหวัด
เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากนะคะ
ลงตรงลงตัวอะไรอะค่ะมันแบบ
อ๋อใช่ มันมันเนีย่นอะมัน
ใช
ใช
เนียนอะ
จะบ่อกว่าเทคนิคนี้นะใช้กับ body paint ด้วย
อ๋อ เป็นเทคนิคอยู่แล้วเลยของ
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าที่ตก
Body Paint
ลงกันไว้ว่าเราอยากจะแบบว่าเปิดเนี่ย
body paint น่ะ
เราจะเปิดเป็น bridal แล้วก็เปิดเป็น body paint ด้วย
โอ
body paint เดี๋ยวนี้เป็น
้
airbrush
กลับมาทำเป็นไฮไลท์นะคะ เมื่อกี้เราทำรองพื้นไปแล้ว
อ่า
ขอเป็น
อ๋อ แล้วก็จะเปลี่ยนแค่ตรง
ง่ายมากแค่
แอลไอ
ที่ใส่
เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนถ้วย
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำตรงตำแหน่งของไฮไลท์
ไฮไลท์
ไลท์อืมมันก็จะค่อยๆฟุ้งเนอะค่อยๆฟุ้งแบบว่า
มันละเอียดเนาะ
ละเลื่อเออละเลื่อละเอียด แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะจับแล้วพ่นได้นะคะ เราต้องมารู้เรียนรู้เทคนิคกัน
ใช่
มันจะมีวิธ
อันนี้ต้องมาเรียีนมาจอ่งมาติดต่อสอบถาม
ใช
เข้ามาดูใน
นะ
Facebook ของโรงเรียน MTI Makeup School
เสร็จแล้วเราก็ตบแป้งวันนี้เราขอใช้จอย
นี
ค่ะ
่
เราขอใช้จอย
แป้งฝุ่นพ่อ
เห็นสีขาวอย่างนี้นะสีไม่เป็นอุปสรรคเลยนะ
ฮะ
เพราะว่านางโปร่งแสง
นางโปร่ง
โปร่งจริง
จริงๆ
นางโปร่งจอยมันเกาะ
ก็เบาๆ น่ารักน่ารัก เนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งย้ำตรงรอยใต้ตา
โอ้โห
เพราะว่ารองพื้นมันไม่ได้ไปกองอ่ะคุณแม่เห็นไหม
ใช่ใช่มัน
ใช
เนี่ย
บางเบาเหลือ่เกิน
มัน มันก็จะไม่เป็นรอยแบบ
ไม่ไปลองล่องละ
ไม่ ไม่ไปลงร่องใช่ มันไม่ไปลง
นี่มันคือผิวเดียวกับเราไปเลยนะเนี่ย
จริงๆแล้วเราควรจะทำอย่างนี้นะ จะดูเป็นแบบว่า
อ๋อ ได้ด้วย
นั่น
Airbrush พ่นแป้งนะคะ
นี่
เข้าไปก็แทบว่าไม่มีอะไรสัมผัสหน้านางแบบเลยนอกจากอากาศ เลิศมากๆอ่ะ
ไหม
โอ้เลิศนวลเนียนดูสิคะ ต้องมีความสุขนะเราแต่งหน้าแบบเนี้ยเลิศเลิศอ่ะ เนียนมาก จากจาก เอช ดี ที่เนียนอยู่แล้วอะพอเจอ
ใช่
airbrush เข้าไป โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็ Essence Highlight Shading ปกติตามขั้นตอนของ
เปอร์
ควรมีติดบ้านเอาไว้ฉันว่า
เรา
เวลาอารมณ์เสียนะ
แป้งซีซีของจอย
อ่ะต่อไป
ก็ทำ Essence Highlight Shading จากฝุ่นปกติอะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ได้แอบติดเทปที่ตาน้องเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็
เราจะเริ่มจาก
ใบเตยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เน้นเน้นขอบตา
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ชอบเขียน inliner
อ่านั่น
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเริ่มจากคือสีดำ inliner ก่อน
อีไลเนอร์จากตาล่างก่อนเลยผลิตภัณฑ์
ใช้กับตาได้ไม่แพ้ไม่ระคายเคือง
ไม่ระคายเคือง
มันก็ต้องไม่ละลายออกมาด้วย <laughs> ว่าชิดชิดตามาก
กันน้ำนะไม่เละบางคนโอ๊ยแต่งปุ๊บเป็นแพนด้าค่ะ
แล้วก็ตาของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นสไตล์
<laughs>
V shape
อืม
V shape ก็คือการทำมุมไม่ว่าจะเป็น สี่สิบห้า องศาหกสิบ
ค่ะ
เก้าสิบ อะไรแล้วแต่ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้
นี่
นะคะ
มันขึ้นมาฮะ
เหมือนเหมือนอายไลเนอร์เหมือนอายไลเนอร์
อ
นะคะ ก็คือืกำหนดขึ้นมาก่อน
ม
อ่ะก็เป็นน้ำตาลดำดิฉันเลือกใช้จากเค้กแล้ว
อ่ะ
Cake
กันเนาะ
cake
liner
cake liner
liner
เมื่อกี้ gel liner
อันนี้สี
สีน้ำตาล
หยิบสิคะ
น้ำตาลกับดำ
ทั้งทั้งสองอันคือจากจากตรงเส้นสีดำที่เราไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นเส้นนำไว้
ก็คือเหมือนสไตล์คัดเบ้าแต่จริงๆเราทำจาก
ไปค่ะ
V shape
อ๋อ
เห็นไหมคะ หลับตานิดนึงหลับตานิดนึงเห็นไหม
เอาจริงๆนะ ตาเดิมเขาไม่ได้เหมือนใบเตยนะจะบอกลูกตาเขาไม่ได้เหมือนแต่เราอ่ะจะเอาสไตล์วิธีการทำให้ออกมาดูใกล้เคียง
ค่ะ อื
นี่ตาเขาไม่ได้เหมือนกันเลยนะ
ม คนละเรื่องเลย
ผิวก็ไม่ได้เหมือน
เนี่ยตอนนี้ดูเขายังแบบว่ายังไม่เป็นใบเตยใช่ไหมคะเดี๋ยวไปนิดนึง
แต่เดี๋ยวต้องมีองค์
เนี่ยค่ะ
อ๋อเขาจะแนวนี้ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาจะไม่คัดไปถึงตรงหัวเพราะว่าที่เหลือทั้งหมดเดี๋ยวเขาจะเป็นกากเพชร
เขาเขาจะแค่ไปปลาย
glitter shimmer แล้วแต่นาง
อืมนี่เป็นสไตล์ของเขา
เป็นสไตล์ของเขานะคะคุณผู้ชมทางบ้านตั้งเส้นเสร็จนะคะเอาพู่กันทาบที่ตรงปลายเส้น
ตั้งค่ะ ค่ะ
เสียงตั้งคะ
แล้วเนี่ยเห็นไหมคะ ค่อยๆคัดเข้ามาด้วยสีน้ำตาลก่อน
ด้วยสีน้ำตาลก่อนอ่า
อันนี้เป็นแบบ
เบาๆก่อน
เบาๆก่อน
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าชินแล้วก็ดำเลยก็ได้เปลี่ยนพู่กันมาเป็นดำเล็กหน่อยนึงก็
เบาก่อน
จริง
วางไป
บางคนลงแล้วพลาดนะ
ห้า
โอ้แล้วแก้ยากแล้วเก็บไปกันมาเตลิดเปิดเปิงโอ้ย
โอ้ <laughs>
เขาพกเข้าดง
เริ่มกันใหม่ จะได้คันหนึ่งแล้ว
ลืมตาสิคะ เห็นไหม
โอ้ชาโอ้ใบเตยมาเลยครึ่งล่าง
เห็นไหม ก็เอาไฮไลท์มาใส่
อ่า อืม
พูดถึงสีผิวเข้มขึ้นก็สวยนะ
ใช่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 
บางทีขาวมากจะโพลนมากในกล้องดูโพลน
บางทีใช่ ให้คุณผู้ชม
พวกขาวๆไม่รอดหรอก
อ๋อ
ต้องดำๆ
มาเชื่อมตาล่างนะคะหลังจากเขียนเราเขียน inliner เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาสี
สีดำใช่ไหมคะอืมเชื่อมกันไป
ดำ
อันแรกคือ gel liner ก่อนนะ
อื
ชิด
แล้วตอนหลังก็จะเป็น
ม
cake liner สีดำ
cake liner สีดำตาก็จะโตขึ้น
อื ม เริ่มแบบ
คือสไตล์
สไตล์มาแล้วใช่ได้อ่ะใช่
สไตล์ gel liner เหมือนเดิมเก็บ ให้ คล้ายมากที่สุด
มาดูคิ้วของใบเตย
คิ้วเขาเนี่ยเป็น Korean style
คือ
ก็คือหักปลายหักมาแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในทฤษฎีของเราเลย
หักศอกเลยไหมคะ อ๋อเหรอคะ
ก็คือของเราต้องปลายตาดำด้านนอก
ค่ะ
ของใบเตยเนี่ยเป็นปลายตาด้านนอก
ของเขาอันนี้ของเขาเดิมเขาหัก
ส่วนใหญ่เวลาหน้าตรงหน้าตรงนี้นะคะเราจะวัดที่ที่วิธีนี้ก็คือจุดหักของคิ้วอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อลูกกระตา
แต่ของใบเตยเขาใช้วิธีการวัดแบบนี้
<laughs> หักตรงนั้น
หักตรงนี้
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ค่ะก็หัก
มาร์กเอา
อ่ะหักตรง
ก่อน
ไว้ก่อน
นั้น
mark ไว้ก่อนเลยว่าหักตรงนี้
อันนั้นคือเขาจงใจหรือคิ้วเขาเป็นอย่างนั้นคะคิ้วจริง
เขาเป็นสไตล์เกาหลีอะเกาหลีเขาหน้าเขาแป้น
ๆเขาจะไปหัก อ๋อเขาเลยต้องหักตรง
อ่า
เขาก็เลยหักตรง
นั้น
อ่า
นั้นมันมันมันได้แต่บางคนขมับบุบไปหักตรงนี้ก็นึกว่าตัวเองเป็นเกาหลี
<laughs> ยิ่ง
ตกหลุมพอดี
เป็นเกาหลีเหนือเบรนไม่ได้ไม่ได้เพิ่มสี
เออจริงจะบอกว่าคิ้วเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดนะ
อารมณ์หรือเปล่าคะวันนี้
คือจะทำให้ดูเป็นยังไง เอาหัวคิ้วให้ดึงลงนิดนึง
ใช
หาจุดแล้วดึงลง
่
อันนี้เป็นสไตล์ของเธอใช่ไหมคะ
ใช่
หัวคิ้วนี่ขึ้นหรือลงก็มีผลนะ
ค่ะ
บางคนหัวคิ้วเดิมเนี่ยที่มากต้องขยับหัวขึ้นเหมือนกันนะ
ตรงช่วงท้องคิ้วเขาอะ
ความ ค่ะ
คือจากมุมหักตรงนี้นะคะ
ค่ะ
กับท้องคิ้วเขาอะมันจะมันจะไม่ตรงกันเห็นไหมคะ
อ๋อ
เพราะปกติถ้าเราเขียนสวยๆเราก็จะขยับมันเข้ามาเป็นส่วนที่
ตรงนั้นก็ต้องเป็นส่วนที่สูงที่สุดใช
อ่า
่
อ่าอันนี้ก็ขยับมาปลายเพื่อให้เหมือนเหมือนคิ้วตรงอะ
ปรับ <chuckles>
แล้วก็ใช้พู่กันเบนเพราะว่านี่เราเป็นดินสออย่างเดียวเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้เค้กด้วยร่วมด้วย
สีอะไรเลยใช่ไหม
คือการแต่งหน้าจะบอกว่ามันมีมันมีรายละเอียดมันมี detail
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยหัวคิ้วจางหางคิ้วเข้มปกติละค่ะก็เขาก็ทำปกติแล้วก็ย้อม
Care ค่ะ อืม อ่ะย้อม
ให้ทองเข้าไว้ จริงๆเราควรจะไล่ step
ค่ะ
แดงปิดดำก่อน ปิดสีดำของคิ้วเดิมเรา
ใช่ใช่
เสร็จแล้วเราก็เอาเหลืองปิด เราหาพวกที่เป็น glitter กากเพชรเยอะๆวิบวิบวับวับ
วิบวิบวับวับ
ตำแหน่งที่ลงล่ะคะ เกี่ยวไหมคะ หรือตรงนี้แฟนตาซีได้เลย
เขา เริ่มจากดำแล้วเขาจะไม่สนใจว่า ได้ทั้งหมด
จริงๆนะสังเกตดีๆนะ
ใส่ไปเถอะ
อ่า
ศิลปินแต่ละค่ายแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีคนวาง character
อืม
สไตล์
เดี๋ยวเราเอามาสคาร่า
ค่ะ มาทำอะไรดีคราวนี้
มาสคาร่าก็ปัดไปเพราะว่าใบเตยติดขนตาปลอมเท่า
จริงๆ
อืมเข้าโลกเลย
โลก ก็ปัด
ปัดไว้ก่อน
เอาเอาฝุ่นออก ขนตาปลอม
ยังไงฮะ
เบอร์ไหน
ก็
ทีละหนึ่ง
ดี
อันนี้เราคงต้องติดสองคู่หลังทีละหนึ่ง
ลอง
ทีละหนึ่งดีกว่า
ก่อนดีกว่าอันนี้เอายาวก่อนเดี๋ยวเอาสั้นและคมไปที่สอง
โอ้โห นี่คือชั้นแรก
อันแรก
เท่านั้นเอง
สเต็ปแรก
step แรก
ก็ดูเบา
เราต้องติดขนตาให้ไม่เห็นสีตานะ
ๆ เพราะว่า
ชันสูตรมาแล้วว่าข้างในนางดำหมดเลยแต่พอนางติดขนตาปลอมไปมันบังทุกอย่างไว้หมดเลย
อ
ใช่เดี๋ยวไว้นั่งหลับตาถึงจะ
ื ม
ใช่ถึงจะเห็นนึกว่าแต่งหน้าน้อยอะไรแบบเนี้ย
เห็น
อืม ปิง
เออ
อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาความคม
ว้าว
เมื่อกี้เราติดเพื่อเพื่อเอาความยาว
อันแรกเอายาว
ค่ะ
อ่าอันที่สองเอาคม
อันหลังเอาคม
ปัดให้เชื่อมกันนิดนึง
ระหว่างปลอมกับจริง
อันนี้หนาค่ะ
อ
มีคมมีคม
ื ม
เมื่อกี้เอายาว
อ่าแก้มแบบผิด
อ่ะอย่างไร
เอาแบบแป้งแบบผิด
ผิด คือปัดทั้งหมดนี้คือ
ปัดมาหน้านี้เลย
ทั้งหมดนี้คือแก้มของนางนางปัดแบบผิด
อ๋อ คือจงใจให้ทำเป็นเทรนด์ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเราจะไม่ เพราะว่าเราจะไม่ปัดมาที่ที่ด้านหน้าของแก้มเยอะคือเกินตาดำมาแล้วมันไม่สวย
ข้างๆ แต่เธอทำอย่างนั้น
แต่เธอทำอย่างนั้น แล้วก็วิธีการแก้ของเรานะคะปัดผิดได้แต่ว่าช่วยเอาเอ่อไฮไลท์กลับมาใส่เหมือนเดิมด้วย
ค่ะ ตรงเอาไฮไลท์กลบ
เราก็ ค่ะให้มันอยู่ ละเลือ สีปากเนี่ยก็เป็น
ละลาย ปากเป็น
จริงเขาไม่ได้แคร์นะว่าผิวจะเข้มจะคล้ำอะไรก็แล้วแต่
ชมพู อย่าไปซีเรียส
ก็จะทา
ฉันจะทาใช่ไหม
Glass
กลาส
Vivid
อืม
ทุกครั้ง
ฉ่ำ
ชมโบะชมโบะ
เราจะต้องให้ดูหน้าดึงดูด และเวลาเราทาปากสีอ่อนๆเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะว่ามัน
ฮะ ฮะจุดที่ไหน
มีเอ่อเอาแป้งสีอ่อนเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
แป้งตลับเนี่ยเหรอ
ตัด
นี่ไง
นะคะ
ทำให้มันชัดขึ้น
โดยที่เราไม่ได้ไปเขียนด้วยสีอะไรนะคะ
ใช่
เอาแป้งนี่แหละค่ะแล้วก็ใช้ผู้กันแบนๆหน่อย
อันนี้เป็นทริคตรงจั่วขาวเลยค่ะ
จั่ว
จั่วค่ะ
เนี่ยตรงใส่ตรงนี้นิดนึง
แต่ต้องกะดีๆนะ
เนี่ย
ค่ะ
คุณใบเตยเขาจะชอบเนี่ยค่ะใส่ แต่ว่าถ้าเราทำ
ใช่ไหมคะ
shading มาสวยเนี่ยยังไงก็ดูไม่แบน
ขอเตือนสำหรับคนตาห่าง
เดี๋ยวจะห่างมาก
เดี๋ยวจะห่างไปถึงยโสธรเลยค่ะ
อ่า
ตาสองข้าง
ไม่ต้องทำแล้ว
แล้วก็
ถ้าห่างแล้วนะ
คือแต่งเสร็จแล้วดูเหมือนตาตีๆเขาจะชอบ
อ๋อเหรอคะตุยตุยตีตีนิดน
ยิ้มสิคะ เนี่ย แล้วก็ให้ดูแบบตายาวๆอาจจะเพ
ึง อ่า อืมไปแต่งองค์นะคะตอนนี้มาครึ่งล่างแล้วอ่าพร้อมชุด
ไป เดี๋ยวดูคอสตูมกันนะฮะ
อ่า
เธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ รักเธอจะเปิดมารักเธอจะ